มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าโทนส้มอิฐกันค่ะ หน้าตาก็จะอิดโรยหน่อยนะคะ มาจ้าสำหรับสาวๆมือใหม่ที่หัดแต่งหน้าหรือว่าฝึกแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ ที่ยังแบบว่าแต่งหน้า ไม่เป็นหรือว่าแบบว่า เอาเทคนิค ฝากวันนี้จะลองแต่งหน้าโทนส้มอิฐนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวมารอชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลย เราก็จะลงครีมบำรุงหน้าก่อนนะคะ อ้าวอย่าลืม ลงครีมกันแดดไปด้วยนะจ๊ะ ครีมกันแดดไอ้ครีมกันแดดนี่สำคัญนะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราแต่งหน้าไปกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะก็จะช่วยแบบ ไม่ให้หน้าเราแบบหมองคล้ำได้อะไรอย่างเงี้ยเบลอรูขุมขนก่อนเลยจ้ะซึ่งสาวๆคนไหนที่แบบว่ารูขุมขนกว้าง ก็แนะนำเป็นตัวนี้ได้เลย อันนี้ในแอปส้ม ก็มีหรือจะในเซเว่นก็มีนะจ๊ะ อย่างมันก็จะช่วยให้การแต่งหน้าของเราเนี่ย ดูแบบ เรียบเนียนเป็นงานผิวที่แบบ งานผิวดีอะไรประมาณนี้ รองพื้นกันเลยนะสาว อย่าลืมนะจ๊ะรองพื้นเราจะต้องเลือกเบอร์ที่มัน match กับผิวเรา แล้วก็รองพื้นนี่เราก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับผิวหน้าเราด้วยนะคะ ถ้าเราผิวมันเราก็ต้องเลือก ที่มันควบคุมความมันนะสาว เธออย่าไปใช้ตามคนอื่นเขานะเพราะแต่ละคนน่ะผิวหน้าไม่เหมือนกัน บางคนผิวแห้งบางคนผิวมัน เราก็ต้องเลือกให้มันดีจะสาวให้มันเข้ากับผิวหน้าเรานะ ให้มันเหมาะกับผิวหน้าเรา ตรงไหนที่มันเป็นรอยสิวอะทุกคนก็พยายามแบบเน้นๆมันหน่อย เพื่อให้มันแบบ อะไรอะเบลอรู อย่าลืมนะจ๊ะตรงร่องจมูก เธอก็ต้อง โบกไปด้วยนะสาว ไม่ใช่รอยตรงนี้เป็นรอยปื้ดอย่างเงี้ยมันก็จะโบ๊ะบะมันจะไม่สวยอะ วันนี้ขออนุญาตไม่ลงคอนซีลเลอร์แล้วกันเอาแบบ รวดเร็วเลยแล้วกันโอเคมา ก็แป้งฝุ่น อันก็จะตามด้วยแป้งพับจ้ะแป้งพับนี่เราก็ต้องเลือกให้มันเข้ากับสีผิวเราเหมือนกันนะสาวอย่างที่บอกอะเหมือนกันกับไอตัวรองพื้นเลย อันนี้ก็จะเป็นควบคุมความมัน ดูซิวันนี้ฉันแต่งหน้าโทนอิฐส้มอิฐฉันจะรอดไหม จะรอดหรือจะร่วง ที่สำคัญอย่าลืมทาคอนะสาว เอาแบบ รวดเร็วเลยนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยดิฉันบอกแล้วว่าการทาแป้งเนี่ยคือมันต้อง tap ทุกจุดที่เราโชว์ตรงคอเนี่ย ข้างหลังก็เช่นกัน ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะคลิปนั้นก็จะยาวหน่อยประมาณ10กว่านาทีส้มอิฐใช่ไหมเดี๋ยวฉันขอดูแบบก่อนนะเลยฉันก็จะลง คิ้วก่อนเลย เราจะวาดโครงมันก่อนนะคะตีกรอบมันก่อน ระบายสีตรงหางคิ้วนะทุกคนเอาแค่ครึ่งเดียวพอนะ เธออย่าไประบายทั้งหมดนะเอาแค่ครึ่งเดียวครึ่งเดียวตรงหางคิ้วเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เว้นตรงหัวคิ้วไว้ แล้วก็จะระบายลงมาเนี้ยตามกรอบที่เรา ตีไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะทุกคนเอาแค่ครึ่งเดียวหัวคิ้วไม่ต้องนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยนี่เห็นไหม มาขยี้ตรงหัวคิ้วหน่อย แล้วก็ขยี้ไประบายไปตรงหางมัน ขยี้ตรงหัวก่อน แล้วก็ไล่ไป ไล่ไปตรงหาง แต่ไม่ต้องถึงแบบหางเป๊ะๆนะทุกคนเราแค่แบบเกลี่ยให้มันอยู่ในกรอบอะเห็นปะเนี่ย หัวมันจะบางแล้วหางมันจะแบบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอเค ตามกันทันเนาะ โอเคจ้ะ มา หลังจากนั้นเราก็จะไปตรงหัวคิ้วต่อเลย หัวคิ้วก็อย่างที่บอกเลยค่ะเมื่อวานใช้มาสคาร่าเนี่ย แปรงมันจะประมาณนี้ แล้วก็เอาที่มันแบบว่าส่วนเกินออกอะแล้วก็ มาตรงหัวคิ้วเบาๆเบาๆนะ ไม่ต้องแบบลงน้ำหนักเยอะนะ เดี๋ยวมันจะดูแบบจับกันเป็นก้อนมันจะไม่สวย นี่หัวคิ้วจะประมาณนี้นะทุกคน ต่อด้วยตาเลย อันนี้นะส้มอิฐเราจะเคาะออกนิดนึง ซึ่งในกระจกอะมันก็ชัดอยู่แหละ แต่ว่าพอมาในกล้องทำไมมันแบบ สีไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ โอเค ต้นฉบับเขาคือกรีดหางเอ้ยกรีดตาทั้งหมดนะทุกคน โอเค ทุกครั้งเวลาที่ <coughs> เราจะลงลิปสติกอะไม่ว่าจะเป็นลิป matte ลิปอะไรก็ช่างอะเราต้องบำรุงฝีปากไว้ก่อนนะ เพราะว่าการเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลิปสติกที่เราทาไปแล้วมันจะได้ไม่ตกร่องโอเคอันนี้เห็นยัง ได้ไหม โอเค ก็จะได้ลุคประมาณนี้ อย่าลืมลงไฮไลท์นะทุกคน วันนี้เรายังไม่ได้ปัดขนตาเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าจะปัดก็ได้นะ มันก็จะเพิ่มความมีมิติให้กับใบหน้าเราด้วย อย่างที่บอกอย่าลืมขนตาล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่ได้นะคะ วันนี้จะเป็นลุคโทนส้มอิฐ ก็จะได้ประมาณนี้